เลี้ยวไปเลย ระวัง นี่ไงเฮ้ยเร็วเร็วโย เร็วเร็ว
ใจใจในปากพูดมาไอ้ทหารบอกมา ผมรักได้ไหมผมรักได้รักได้เมีย ช่วยผมด้วยเมีย ตายอ่ะ เมีย
อย่าดื้ออย่าดื้อ
เมียเจ้าตายตาย เมีย เมีย เมียผมรักเมีย
รู้แล้วรู้แล้ว
ตาย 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 ตายเลย
อ้าวรออะไร ไม่เมามา
นนท์
ตัวใหญ่มาเลย เฮ้ย
เสพยามาปะเนี่ย้
เฮ ย
นี่ไงเนี่ย ตัว
เสพยาป่ะใช่ใช่อุปกรณ์ยาไหม
ได้คุยในปากตัวใหญ่ทหารบอกว่ารักตายไหม
พี่เดี๋ยว
เออผมรักก็เก็บไว้ในใจอะตาย
เฮ้ยมันมี
แปลหน่อยแปลหน่อยนนท์
มันปิดปากมันหน่อยมันพ่นน้ำลายมันก็พูดในนี่แหละแต่
นนท์ระวังระวังท่อนะ
น่าจะใช่เนี่ย
ใช่ไหมครับดูดยาป่ะ
ใช่พี่
อ๋ออุปกรณ์อ๋อมีถุงยานี่ไงยาไอเนี่ย
ไปลอยเนี่ย นี่ไอ้อะใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ไหมพี่กบพี่กบสวัสดีครับ
เนี่ยของแท้เลย
โอ้
ก็นี่มันไฟไฟรอ มันพ่นน้ำลายอ่ะปิดปากไว้ก่อน
สามศูนย์หนึ่งมีไหมคนที่อยู่ใกล้เคียงมารับตัว ยี่สี่นี้ควบคุมตัวไว้แล้ว
ไม่ใส่ช่างมัน
ตายดิ จะมา
เข้าไปใกล้
แหม รู้แล้ว พันหนึ่งผมไม่ขายนะธงชาติไทยอ่ะ
อะไร
เสื้อ ผมพันหนึ่งได้ไหมผมไม่ขายธงชาติไทยอ่ะ
เอาขึ้นรถไปเลย
เอา
เอาขึ้นรถมาเลย
เชิญเลย
ลุกครับ
ลุก
เร็ว ยื่นมือมา
นอนไปก่อนแล้วนอน นอนช่วยประกอบกัน
เอาประกบข้าวไว้นะเดี๋ยวเราฝาก
ของเมียเขาเหรอ
ของแต่งกายครับ
อ๋อ ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ